สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ต้าเมคโครสะเมิงทุกท่านครับผม หลังจากที่ขึ้นจากเรือแล้ว ทีนี้ก็มาดูการสางป่าของอาจารย์เดี่ยว ตีป่าครับบัดนี้ โอ้อาจารย์ ตอนนี้ไม่มีทางแล้วครับ ต้องฝ่าอย่างเดียว มาดูครับบูมยาวเรา กับเจ้าไข่เขียวโกเบ เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ แอล ซี Super เอ็ม เอา ได้เวลาสางแล้วครับ กลับมาจากพระแสงครับ กลับด่วนเลย ลูกทีมโทรบอกครับว่ามีปัญหาแล้วน้ำรั่วครับ ต้องเข้ามาแก้อย่างฉับพลันเลยนะครับ น้ำหายเป็น หายเยอะเลยครับนู่น บ่อประมาณเกือบห้าร้อยไร่ครับ น้ำหาย ต้องกลับมาต้องกลับมา เอา ตอนนี้ก็สางป่ากันก่อน ดูกันยาวๆครับบัดนี้ เดินดีๆอาจารย์ มันเป็นคันเด้อ จังโดนไปโน่นแล้ว ไปโน่นแล้ว ไปไปโน่นแล้ว โอ้รอดรอดช่องแล้ว ต้องฝ่าครับต้องฝ่า หน้าฝนนะหญ้าเยอะเลยครับ อืมกว่าจะถึง รออีกประมาณครึ่งชั่วโมงได้ครับ ดูกันจะสางป่ากันยาวๆของอาจารย์เดียว มันแน่นอนครับวันนี้ วันนี้น่าจะไม่เสร็จครับ เพราะว่าการเดินทางของเรายังอีกไกลเลย ยาวๆครับอาจารย์ เดินดูดีอาจารย์เด้อตกเด้อ สางดีอาจารย์ ให้เห็นทางก็เด้ออย่าเพิ่งเดินมั่วเด้อคันมันแคบ เออ เรื่องความเร็วไม่ต้องห่วงครับ เร็วอยู่แล้วโกเบเรา โอ้ยอาจารย์ อาจารย์จะเดินเขาแบบนี้ไหม ช้างเนี่ยอาจารย์ โอ้ยอาจารย์ สางเดี๋ยวนะอาจารย์ เอ้ย เดี๋ยว เฮ้ย สางเนี่ยอาจารย์คันมันแคบ อู้อย่างรกครับอย่างรก อาจารย์เดี่ยวก็ต้องรีบครับวันนี้นะครับต้องเอาให้เสร็จ ต้องกลับไปลุยงานที่ประแสงต่อ กับบูมยาว สถานี เอส วาย สองหนึ่งห้าสี่นะครับบูมยาวสิบหกเมตรของพี่ควรเนาะ นะครับ ตอนนี้งานจะเป็นครับมาลุยก่อน งานด่วนงานด่วน แต่ตอนนี้ทางดูครับทางไม่มีเลย ใจเย็นๆอาจารย์ ใจเย็นเด้อใจเย็นเด้อย่านเด้อ เนี่ยเหตุผลที่ต้องขี่ขี่เรือเข้ามาครับ โอ้โหถ้าเอารถยนต์เข้ามารถ มามอเตอร์ไซค์เข้ามาลำบากครับออกยากฝนตกอะ ขนาดแมคโครยังมายากเลยดูดูดู โอ้ สางให้ดีอาจารย์ให้เห็นคันก่อนเด้อถึงค่อยเดินเดี๋ยว วันนี้มันแน่นอนครับมันแน่นอน เดี๋ยวมีคอนเทนต์ให้เล่นแน่นอนนะอาจารย์เดียววันนี้ ฝั่งนี้ก็เป็นคลองฝั่งนี้ก็เป็นน้ำ เป็นบ่อน้ำ อันนี้ก็ลก เดินลุยป่าแบบไม่ไม่เห็นทางครับใช้คำว่าไม่เห็นทางเลยละ ยาวๆไป อาจารย์ รถสี่ปีห้าปียังใหม่กิ๊กเหมือนเดิมเลยรถอองเนี่ย สุดจริงอะรถน้ำเค็มครับพี่น้องดูอะ อู้ข้างหน้ายิ่งลกยิ่งใหญ่ปะเนี่ย ดูครับทางข้างหน้าไม่มีเลยครับอันตรายด้วย เพราะคันมันแคบเนาะ ไปไปไป ไม่ต้องรีบอาจารย์ใจเย็นๆวันนี้ ใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับต้าแมคโครสเมืองครับ พิมพ์ทางช่องทางไหนก็พิมพ์คำว่าต้าแมคโครสเมืองขึ้นทุกที่ครับพี่น้อง รถขุดสายใต้ครับ ช่วงที่ไม่ได้ถ่ายคลิปก็คือติดฝนครับพี่น้องรถหยุด หยุดยาวเลยอะ ดูครับ บ้านเรากำลังเข้าหน้าหนาวแต่ทางนี้ฝนตกชุบเปื้อบหญ้าเขียวขจีหมดเลย ทางใต้นี่ฝนตกดีครับไม่มีอากาศหนาว ชอบบรรยากาศทางใต้ครับไม่ต้องใส่เสื้อกันหนาวครับกลับมาใต้แล้วสบายเลยโอ้ ลกขนาดนี้เลยวะอาจารย์ ยังอีกนานครับอีกนานอีกนานนู่นฝั่งโน้นครับ ใครที่ชื่นชอบนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเมต้าเมคโครเมือง Excavator ให้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวปล่อยอาจารย์เดียมโซโล่ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ลาไปก่อนครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ